เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนแล้วหนึ่ง น่ารักไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะไปซื้อเค้กนะคะเซอร์ไพรส์ลูกนะคะ อะไรติดปาก <laughs> อะไรติดปาก ปากลอกเหรอทุกคน ไม่มีอะไรติดปาก ก็วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ ของลูกสาวคนเล็กนะคะ ครบ 15 ปีในฟินแลนด์ <laughs> ครั้งแรกนะคะ ที่จะจัดวันเกิดในฟินแลนด์ให้ลูกสาวยังไม่หยุด <laughs> นะคะ สามีก็ทำความสะอาดก่อน <laughs> แล้วก็ออกไปนะคะ เดี๋ยวออกไปซื้อเค้กนะ ไม่รู้ว่าเขาจะซื้อแบบไหนให้นะคะ แบบไหนก็ได้เนาะ เราไม่ได้แบบเน้นว่าใหญ่เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอลังการนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ขอให้ลูกมีความสุขแค่นี้ก็ดีจะไปเอาอะไรหรอ ไปดูกันสามาไปรษณีย์ ไปรษณีย์บ้านเขาไม่มีที่นั่งเลย ของที่สั่งเหรอ <laughs> สั่งอันเนี้ย ว้าวสั่งแหวนสั่งทองให้เมียหน่อยก็มาใช้มินิมาร์ท ไปดูเค้กให้ สาวน้อย <laughs> สาวน้อย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เรียกอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก แต่ลูกเรียก
Very, very good.
เอาขนมไป ให้เด็กน้อยละ หาของให้หมานะ ไม่ได้ให้คนนะอันนี้ คนก็กินได้นะ กินกับหมา
Melting.
นี่ได้ เค้ก
I think take
ไหม
2 hours or something to melt maybe.
Oh yes can go 2 hour.
At last when you take it.
เปิดออกมาหน้าตาก็ <laughs> ไม่ตรงปก ก็จะเป็นแบบนี้นะ เค้กแช่แข็ง โอ้ มีเยอะเลย
Very
ขน ของออกมาเยอะ
open it
เกม
very much.
โอ้ เด็ก น้อยเยอะ
Very much.
เด็กน้อยเลี้ยงเด็กน้อยเยอะก็มีเยอะนะทุกคน
I think not.
นี่เตรียมพร้อม Thank you.
This thing
นดอะไรนดมาเป่าเค้กนดฉันจะกินแล้วนะ
you put in.
ว้าอยากกินของพี่นะ ของพี่นะลูก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to Alisa.
happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Are you sing Finland?
Oh. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea sinulle.
Oh.
Ei kun <laughs> paljon onnea vaan.
เป่าเค้ก
ไม่เอา
Thank you ก่อน
Kiitos.
Kiitos เป่าเค้กก่อน
ไม่เอา
เป่าเค้ก
ถ้าจะบอกให้หนูแต่งตัวก่อน
<laughs> ได้ ไม่ได้เป็นพลาสติก ตัดเลยเจ้าของเค้ก ตักได้หรือเปล่า <laughs> ดูนะจะตักได้ไหม <laughs> ดูนะจะตักได้ไหมเนาะตักได้ไหมเนาะ เอา
อู้
Kyllä sä saat palasen kans, kun oot hiljaa nyt.
โอ้ตักได้ไหมเนี่ย โอ้ นี่ด้วย มือโดน
เนี่ย
โอเค ใส่จานมาใส่ก่อนนี่ก็อยากกินด้วยนี่เด็กน้อย <laughs>
No niin. Hyvä tuolla. No niin, siinä on sun osuus.
กินเค้กด้วย เค้กให้ด้วยโอเคเค้กให้ด้วย
Happy birthday to you.
ก็เจอ
Ja mielikuva, kun maksataan.
Oh, so cute. น่ารัก โอ้
แต่กล้องลุมล้อม
Mä otin
สีเขาภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ
Se on
Color beautiful. ใส่เล็บปลอมให้แล้วหนึ่ง
Niitähän on aivan jatkuvasti. Tämä on aina melkein kun katsoo, niin aina se on Toyota.
ยังไงเด้อ คนสวยทำเล็บให้
Mä olen huoltoliikkeessä
มันไม่ต้องแต่งบ่
Joka jos tulee merkkikorjaamo.
Kaapissa hyvillä huulilla sitten kaikkia
สวยงามตอนนี้
2005.
ทาสีแล้ว สวย โอเค
Niin.
ทุกคนคะก็เสร็จเรียบร้อยก็กินกันจ้ะทุกคน นี่จ้ะตำตีนไก่ ไม่เลยรู้แล้วพี่น้อง ความนี้ก็มีความสุขแล้วจ้ะ หาไก่ต้มไว้ <laughs> กำลังงงพี่น้อง
Mm.
โอเค
Taste.
คนนั้นมันแข็งกุ้งแห้ง เขาเฮ็ดจังซี่จ้ะเนาะ
Very salt and a little bit hard, so I think a little bit cook so then they will be better.
โอเค Next time I know now. พี่น้องแซ่บเป็นยัง
ดาวเกิดต้องสีฟ้า แต่งหน้าภายใน10 นาที
โอ้แต่งหน้ามา แต่งหน้ามาด้วย เปลี่ยนชุด ว่าทำไมนานจัง
นึกว่าคุยกับแฟน
พี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปกินในครอบครัวเด้อจ้าพี่น้องเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย